มัดรวมร้านเด็ดในตำนานที่รสชาติดีราคาสบายกระเป๋า อิ่มคุ้มแบบนี้ เพราะว่าร้านที่จะพาไปอ่ะเขาจะเป็นร้านอาหารธงฟ้าหนึ่งในโครงการกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ โครงการดีๆที่จะมาช่วยแบ่งเบาลดค่าครองชีพ ให้ทุกคนสามารถเข้าถึงอาหารอร่อยๆในราคาที่ไม่ต้องคิดเยอะ และร้านอาหารธงฟ้าที่จะพาไปทานวันนี้ มีเมนูเด็ดหลายเมนูตามไปดูกันได้เลยว่าจะมีร้านไหนกันบ้าง ร้านแรกนะคะ จะเป็นร้านข้าวแกงป้าแจ๋วเป็นข้าวแกงที่มีกับข้าวให้เลือกเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นเมนูต้มผัดแกงทอดมากกว่า สามสิบ อย่าง ที่สำคัญนะราดข้าวหนึ่งอย่างราคาแค่ สามสิบ บาท สอง อย่าง สี่สิบ แล้ว สาม อย่าง ห้าสิบ ถูกมาก กับข้าวตักใส่ถ้วยแบบเนี้ยราคา สามสิบ บาท แกแล้วคือรสชาติดีวัตถุดิบเลิศมีน้ำพริกกะปิพริกน้ำปลาจิ้มแจ่วน้ำซุปน้ำดื่มให้ทานฟรี อร่อยคุ้มราคาประหยัดมากร้านเขาจะอยู่แถวสีลมนะคะ ถ้ามีรถยนต์ส่วนตัวมาปามจอดที่สีลมคอมเพล็กซ์ได้เลยร้านจะอยู่ติดกัน ต่อกันที่ร้านนี้นะคะ จะเป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาเจริญกรุงซอย สิบเก้า ลูกชิ้นปลาแท้ทำเองแต่ขายราคาแค่ สามสิบห้า บาท ตัวลูกชิ้นนะมีหลากหลายแบบมากๆ เมนูเด็ดเลยก็จะเป็นบะหมี่เป๊าะที่มาแล้วต้องสั่งเส้นดีลูกชิ้นอร่อยนุ่มฟิน เมนูเย็นตาโฟก็มีหรือว่าจะเป็นเกี๊ยวน้ำก็เลิศร้านจะอยู่ในตอกซอยให้ feel โบราณแบบยุค เก้าสิบ ร้านนี้นะคะปั๊มจอดรถที่วัดมังกรแล้วก็เดินมาไม่ไกล ใครที่อยากจะไปทานอาหารอร่อยๆราคาเข้าถึงได้แบบนี้เขาจะมีอยู่ทั่วประเทศเลยนะคะ สามารถเข้าไปเช็ค location ร้านกันได้ที่เว็บไซต์กรมการค้าภายในที่ปาล์มขึ้นให้นี้ หรือถ้าไปเจอร้านไหนที่มีสัญลักษณ์ร้านอาหารธงฟ้าที่หน้าร้าน ก็แปลว่าร้านนั้นนะเข้าร่วมโครงการนี้แน่นอน